ค่ำคืนนั้นมืดมิด ความสุขที่วุ่นวาย จริง ความสุขที่วุ่นวายเนี่ย ป่าแฮกเก็ต
Stupid game. What are we in middle school?
เกมโง่ๆยังเป็นเด็กมัธยมกันหรือไงทำไมฉัน
Why should I even care?
ต้องสนใจด้วย
Anybody can kiss anybody. Stupid.
คนนั้นจูบกับคนนี้งี่เง่างี่เง่าสิ้นดี
Stupid. Great. Where the hell am I?
เยี่ยม ฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย คือแบบว่าเดินมาแบบเหมือนคนหลงทางอะ เดินมาด้วยอารมณ์แบบหงุดหงิดหงุดหงิดอะแล้วมารู้ตัวเองที่ตัวเองอยู่กลางป่า จ้า อารมณ์ผู้หญิงก็แบบเนี้ยแหละ แต่ไม่รู้ตัวเองจะนกหรือเปล่านะ อาจจะไม่นกก็ได้ เดี๋ยวก็มีผู้มาตาม เฮ้ย ไปกัน โอ้ยเราจะออกจากป่านี้ได้ไหมอ๋อ เราก็เดินมาไกลอยู่เหมือนกันนะ ป่าก็มืดสลัวเลยเนี่ย โอ้ย ชิบปุ่งแล้วไง จะมีอะไรโผล่แวบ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 ป่าหรือเปล่าวะเนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลัง มืดไปหมด เดินต่อไป เดินต่อไป พวกมันพรากทุกสิ่งไปจากเธอ เสียงอะไรนะ เสียงใครนะ รู้สึกเสียวสันหลังคอวับวาบ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย มืดจังเลย โอ้ย บรรยากาศชวนกุ๊กกุ๊กกู ฮะ มีบางอย่างที่นี่ เสียงใครนะ มันเสียงใครอ่ะ เราเดินมาไกลถึงขนาดไหนแล้ววะเนี่ย อุ้ยป่าก็จังมืดจริงๆเลย เอ๊ะ โอ้ย แอบบี้ แอบบี้ อยู่นี่ไหม เสียงเหมือนเพื่อนเรามาตามนะ ตอบกลับ
Nick!
Abby?
Nick
Shout again!
ตะโกนอีกที
I'm over here!
ฉันอยู่นี่ ฉันกำลังไป
Nick!
Nick โกรธอยู่แต่ก็กลัว
Hey.
ก็เลยต้องตอบกลับ
Hey.
เฮ้ไงล่ะ
Hi.
You
เธอวิ่ง ออกมา
ran off.
ก็ เหมือนมีใครจ้องมองเราอะ
I don't think Emma was the mastermind here.
ฉันว่าคง
<laughs>
ไม่ใช่ เอมม่าใครล่ะ
Then who?
Well,
แคทเธอรีนมั้ง
Caitlin.
อาจจะทุกคน
All of them,
แต่ส่วนมากก็แคทเธอรีนมัน
I guess, but
เป็นสไตล์ของเธอนี่
mostly Caitlin. She's sneaky.
Huh. Truth or Dare's a stupid game, right?
จริงหรือกล้ามันเกมงี่เง่ามาก ก็ใช่เนาะ ใช่ยืนยันว่ามันงี่เง่าสุด
Totally stupid.
ๆงี่ เง่าสุดๆเราไม่ใช่เด็ก 12 ขวบใคร
We're not 12. Who cares what anyone does?
จะสนใจที่
Or did?
Right.
คนอื่นทำจริงไหม
Right.
ใช่ ก็จริง
Besides, you never really get to kiss the person you want in these dumb games anyway,
อีกอย่าง เธอไม่มี ท่าได้จูบ
you know?
ก็รู้นี่ ได้แต่มอง
You remember the second or third day of camp when we were assigned to take our cabins down to the island ropes course together?
นายจำวันที่ 2 หรือ 3 ที่มา ค่ายนี้ได้ไหม เราได้รับมอบหมายใช่นั่นเป็นตอน
Yeah, that was when we met.
Mm-hmm.
ที่เรา
Do you remember that camper?
แล้วนายจำ เด็กคนนั้น
That a little accident on the horse?
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตอนที่เรา
<laughs>
He was so embarrassed.
ดูแลได้ไหมใช่ เขาอาย มาก
Thought his life was over.
ทำเหมือน ชีวิตเขาพัง
I had to take him to get cleaned up before anyone noticed.
ทลาย ฉันต้องได้พาเขาไปทำความสะอาดก่อนที่ ใครจะรู้
Except you, I guess.
เธอจะ รู้ดี
Thanks for not telling anyone.
ขอบใจนะ
That wasn't actually the first time we met.
ที่ไม่ได้บอกใคร ที่จริง เราเจอกันก่อนหน้านั้นแล้ว
We met at orientation on the first day.
เราเจอกัน ตอนรับน้องจริงเหรอ
We did?
There was like a million people.
ใช่ แต่คนมากมายไปหลายแล้วอีกอย่างนายก็ดูงี่เง่าด้วย
But honestly, you kind of seem like a dick.
แอบบี้แบบมีใจนิดนึง
I said hi and you <laughs> barely acknowledged me.
ฉันพูดสวัสดีกับนายแต่นายแทบจะ
Shit. I'm sorry.
บ้าจริงฉันขอโทษ
I've seen most counselors make fun of their campers, tease them a little. Jacob does it. Emma kind of does it too. But you don't.
แต่นายไม่ได้ทำ
I've had my moments.
ฉันเคยทำอะไรบาง อย่าง
Not proud of some of the stuff I've done.
และฉันไม่ได้ภูมิใจกับสิ่งที่ฉันทำลงไปเลย แสดงความคิดเห็น
That'll be Jacob's influence.
นั่นคงเป็นเพราะ เจ คอบ
Yeah, I tend to just
ก็ใช่ ไม่ค่อย เก่งเรื่องปฏิเสธเขาเท่าไหร่อ่ะ
fall in line when he's around.
You're not Jacob. Don't try to be Jacob.
นายไม่ใช่เจคอบไม่ต้องทำตามเขาก็ได้นี่
Who wants to be Jacob?
Girls are into Jacob.
สาวๆชอบเจคอบนะ
Not the cool ones.
เขาไม่ใช่คนที่น่าชื่นชม
Who are the cool ones into then?
แล้วใครล่ะที่น่าชื่นชอบ
Guys who are cool enough to help a camper out of a sticky situation.
ก็คนที่เต็มไปด้วย ใจช่วยเหลือเด็กจากสถานการณ์ที่น่าอับอาย
That makes me feel a little better.
เธอพูดแบบนั้นทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น เสียงอะไรนะ หมีเหรอ เสียงคำรามเหมือนหมีหรือว่าเสือโคร่ง เอาละ เอาละทุกคน จังหวะระทึกมันมาแล้ว แต่ยังดีที่เรามีนิกคอยอยู่เคียงข้างนะคะทุกคน โอ้ยเสียงคำรามอ่ะหมีเหรอ โอ้
Is it another boar?
ยหมูป่าอีกเหรอ
Too growly.
เสียงมันไม่ใช่นะแอบบี้
Is it a bear?
It's too fast.
ไม่ใช่หมีไหม มันดูไวมากมิก โอ้ วิ่ง วิ่งแอบบี้วิ่ง ไม่ไม่ไม่นะโอ้พระเจ้าไม่ มันไม่ใช่หมีอะ ช่วยนิกก่อน เราต้องไปช่วยนิก ก่อน
Oh my god.
แล้วเราก็ค่อยกลับไปที่ค่าย ไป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  เหมือนสัตว์ประหลาดอะ ปล่อยนะ เสียงปืนดัง เราจะปล่อยนี้ไว้กลางป่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ กดขึ้นโดดข้าม ซ่อนหรือวิ่ง วิ่งต่อ ไป เราไปตามคนมาช่วยนี้ก่อนกดเอ มันไม่ใช่หมีอ่ะ มันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะ ยังไงนี่วะเนี่ย ปีนต้นไม้ โอเค ขึ้นไปหลบก่อน หมีมันขึ้นที่สูงไม่ได้หรอกมั้งเราปีนต้นไม้ก่อน กิ่งคงไม่หักลงมานะ ว้าว หือ กดเอ ตะกายขึ้นไปโอ้ย สูงพอไหม
Shit.
บ้าเอ้ย มันขึ้นมาได้อะมันไม่ใช่หมีอะมันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอะอ้าวตก ชิบเป่งแล้วไง โอ้ยวิ่งสิคะป่าลาบแล้ว ไปก่อนเฮ้ยมันไล่ตูดมาแล้วอะ ว้าว นี่จะเป็นไงบ้างอะทุกคน หมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน เนี่ย มันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอะกั้นหายใจ ต้องรอให้มันผ่านพ้นไปก่อนแล้วเราค่อยปล่อย ปล่อยเมื่อปลอดภัยกั้นหายใจก่อน โอเคมันหันหลังไปแล้ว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 แล้วก็ ปล่อย มันไปแล้ว เรากลับไปดูนิกกันดีกว่า นิกจะเป็นไงมั่งตัวร้าย
Technique needs work.
ต้องฝึกอีกหน่อยนะ
Hey. Yeah.
ฮะ
Guess you found me then.
เจอฉันจนได้สินะ
Of course.
ก็ไม่เห็นยากนี่
Sneaking down here was a little more fun when we thought we could get caught, huh?
หนี มาที่นี่มัน ก็สนุกดีใช่ไหม
Yeah, I guess.
ก็งั้นมั้ง
Jacob, <sighs> I thought we agreed that
เจคอบ ฉันนึกว่าเราตกลงกันแล้วนะพวกเราถือว่ามันเป็นแค่ฤดู
this, us,
ร้อนสนุกสนุกน่ะ
was just supposed to be some summer fun.
Yeah.
เอมม่าไม่ได้คิดจริงจังกับเจคอบแต่เจคอบอะคิดจริงจัง
No. I know.
ฉันรู้ฉันก็แค่
You just love having an audience, huh?
เธอชอบทำตัวให้เป็นที่
Jacob.
I mean, I can't believe you fucking Frenched him.
สนใจตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ฉันไม่อยากเชื่อเธอแกล้งแลกลิ้นต่อหน้าทุก
You know, in front of everyone. Jesus wept.
คนให้ตายสิ
French, are we 12?
No, but Nick is.
แล้วยังไง
Kind of.
ไม่ แต่นิก สิ
You know, I love the guy, but I don't think he's actually ever seen a girl naked before.
ฉัน ก็ชอบเขานะ
Well, I hate to break it to you, but he just had his tongue down my throat, and he definitely knew what to do with it. <laughs>
You really love fucking with me, huh?
เธอนี่ชอบ กวนประสาทฉันจริงๆนะ
Lighten up, Sourpuss, please.
หยุด ร้องไห้สักทีเถอะ
This is not how the night was supposed to go.
คืนนี้มันไม่ควรเป็นแบบนี้ว่าไง
What?
นะ
You know what? Nothing.
ช่างเหอะ
No.
ไม่มีอะไรเรื่องมันซะ
Nothing. Never mind.
เอมม่าเนี่ยแหละตัวร้ายได้
Fine. You can stand here, sulking,
นายจะอยู่ที่นี่ทำ หน้าบูดบึ้งทำตัวบ้าๆบอๆแล้ว
driving yourself crazy imagining Nick's tongue in my mouth.
ก็จินตนาการลิ้นของนิกในปาก
Or
พอเหอะ หรือนายจะไปหาผ้าเช็ดตัวมาล่ะ
you can go grab us some towels.
What do you need towels for?
จะเอาผ้าเช็ดตัวไปทำอะไรอ่ะ
Well, we agreed.
ก็เราตกลงกันแล้ว นี่ฤดูร้อนก็แค่สนุกสนุกใช่ไหม
Summer fun, right? Apparently,
แล้วอีกอย่างฤดู ร้อนก็ยังไม่จบสิ้น
summer is not quite over.
Okay.
โอเค เอมม่าจะโดดน้ำจริงเหรอทุกคน ถอดรองเท้าแล้วอะ โห แล้วใต้น้ำจะมีอะไรมั่งเนี่ย เอาจริงเด้มา โอ้ยนึกว่าสัตว์ประหลาด เหมือนแวมไพร์เลยอะ เหมือนแวมไพร์นอนอยู่ในน้ำเลยอะ อ่ะเดิน ไพ่ดวงดาว เมื่อกี้เราเจอไพ่ดวงดาวอ่ะ เนี่ยที่มันติดอยู่ที่เสาอ่ะ เมื่อกี้ฟางเห็นตัวไพ่แล้วนะเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ไหนวะ หลังเสาเหรอ โอ้ย กด A ไปเลยจะได้เก็บได้อ่ะ เออ แค่นั้นแหละ ไป เราต้องดูผ้า ไปให้เอมม่าแต่ตรงนี้มีแค่ชูชีพ กับห่วง อ่ะ เราเดินขึ้นไปดูบนบ้านดีกว่า โอเค ที่นี่ล่ะ โอ้โห มันเป็นเหมือนห้องเรียนห้องประชุมสัมมนา
God damn it.
บ้านนะ ผ้าเช็ดตัวหมด
There's no towels.
ไม่มีผ้าเช็ดตัวเลย
None?
There's exactly zero.
ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย
Dick.
งี่เง่า ชะมัด
The hell?
อะไรวะ กลับมาที่นี่ได้เลยเจคอบ ปะ เราเดินไปหาเอมม่ากันจ้า ผ้าเช็ดตัวไม่เหลือสักผืน บ้าชะมัดเลย
<sighs> Okay, well, I guess we could just like drip dry or
ถอดชุดเรียบร้อยเหลือแต่บิกินี่เลย เนี่ย
we could shake it out doggy style.
Wow, you really know how to talk to a girl, don't you?
What? Look, you can't just pretend that it didn't happen.
เอมม่าโดดไปแล้ว จ้า
<gasps> Oh, but I can because you see, oh, help, help, I'm drowning and I need a big, strong, not at all insecure man to come save me.
<coughs> แกล้งแบบ ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะจมน้ำ
<laughs>
สนุกสนานไหมล่ะ
Okay.
โอเค
What's this? A female in need? Fear not, fragile thing, for Hurricane Jake is here!
แล้วก็โดนลงไป
Cannonball! Oh, oh,
โดนลงไปเล่นกับเอมม่าเนี่ยแหละ
oh. Cold, cold, cold. Oh, cold.
โว้ เย็นชะมัดยากเลย
Whew.
Hurricane Jake.
ในที่สุดเจคอบก็ยิ้มได้
Oh, okay.
โอเค
Okay, now you're gonna get it.
ตอนนี้ตาเธอบ้างแล้วนะ
See?
เล่นน้ำตอนดึกเนี่ยนะ
Hey.
หยุดนะ
Oh, stop being
เลิกทำหน้าบูดบึ้งได้แล้ว สาดน้ำใส่กันไปมาจ้า ดำน้ำลงไปเลยจ้ะ เมื่อกี้ฟางลืมกดสาดน้ำใส่กัน กดไม่ทัน ตอนแรกฟางว่าจะสาดน้ำใส่กันแต่ฟางกดไม่ทัน แต่ก็ สนุกดีนะ
Dick move.
เงาชะมัดเลย ยั่วยวนไป
Okay, hey, look,
โอเค
check this out.
Okay.
โอเค
Take a picture of me.
<laughs>
ถ่ายรูปฉัน สิ
Yeah, for your like, little subscribers or whatever, top 10 guys who will keep you satisfied at summer camp.
กวนประสาท อารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ กวนประสาทอะ
Oh, so I get 9 more?
What?
จะไปไหนนะเอมม่า เอมม่า เอมม่าจะว่ายไปไหน มันไกลไปแล้วนะ ฮะ เสียงกรี๊ด มีเสียงปืนด้วย
Emma!
เอมม่า
Jacob, over here!
เจคอบมา ทางนี้
Did you hear that?
What?
เธอได้ยินไหมอะไร
It was like a scream.
เหมือนเสียงกรีดร้อง อะ
And it sounded like Abby, but like not the good kind of scream.
เสียง คล้ายแฮปปี้ แต่ ว่า
I can't hear you.
Okay, look,
ฉันไม่ ได้ยินโอเค
just hold on. I'm gonna go check it out.
รอก่อน รอตรงนั้น ฉันจะไปดูหน่อย
What?
โอเคเอาจริงดิ
Seriously?
มันมีเสียงผู้หญิงกรีดร้อง แล้วก็มีเสียงปืนนั้นปุกอะ ไม่รู้ว่าเสียงกรีดร้องนั้นมันเสียงกรีดร้องของแอบบี้หรือเปล่าวะ อันนี้เป็นจุดกองไฟไรอันนะคะทุกคน
That was some mighty fine social disruption there, Caitlin, I have to say.
เหลือกันอยู่แค่ 3 คน เธอทำลงไปนั่นดรา ม่าสุดๆ
Ah, or is it just the nudge that Abby needed?
เลยนะแคทเธอ รีน
You're an evil genius.
เธอนี่ฉลาดล้ำลึกจริงๆเธอคิดว่าใครจะเริ่ม
Who do you think is going to make the first move?
ก่อนนิกหรือแอบบี้
Nick or Abby?
Ooh, good cue.
ถามได้ดี
My bet's on neither.
ฉันว่าไม่ ทั้งคู่ไม่รู้
I don't know. Nick's got the beast in him.
สิ ฉันว่านิกก็ร้าย
If by beast you mean some sort of mild-mannered baby deer.
พอตัว นะ ถ้างั้นนายก็คงหมาย ถึง
Hey, don't let that cute, preppy aesthetic fool you. It's like a steel barbecue grill under that shirt.
So you noticed that too, huh?
นายก็คิดแบบนั้นด้วยสิ
So, what do you guys want to do now?
แล้วว่าไงต่อล่ะ
We can keep playing.
จะเล่นต่อไหม
Yeah? Just the three of us?
เอาไง 3 คนเนี่ยเหรอ
All right, Dylan.
เอาล่ะดี เล่น
Truth or...
ถามหรือ
I sound like Abby.
ทุกคนได้ยินเสียงกรีดร้องของแอบ
Oh my gosh.
บี้ อ่ะ
We gotta help her.
พระเจ้า เราต้อง ไป ช่วยเธอ
Wait, where did it come from?
เดี๋ยวสิ เสียงมา จากทางไหน
This way. Come on.
ทางนี้ มาเร็ว เราต้องไปตามหาแอบบี้
Help!
ช่วยด้วย
Please!
ช่วยด้วย
Nick!
ช่วยนิกด้วย
Help him!
กังวล
Where's Nick?
แล้วนิกล่ะ ฉัน
Go after Nick!
ไปตามนิกสิ
Go!
เร็วเข้า แน่วแน่ ไป เราต้องไปตามนิก
Okay.
โอเค
I got this.
ฉันจะจัดการเอง โอเค ว้าว
That shotgun's got a hell of a spread.
ลูกซองนั่นมันจะกระจายระวังด้วย
Be careful.
โอเค เราต้องไปตามนิกกันแล้วจ้าทุกคน
Okay. All right.
ตอนนี้ผู้หญิงสาวๆอยู่กัน2 คนนะคะ ไป นิกน่าจะโดนทำร้ายอยู่กลางป่าทุกคน แล้วแบบว่าแอบบี้อ่ะวิ่งหนีออกมาได้ตามคนไปช่วยอ่ะ เราต้องไม่ลังเลที่ช่วยพวกพ้อง ไป ใช้ทางลัด ไปตามทาง พอใช้ทางลัดนี่แบบว่าเราไม่รู้เลยอะระวังกดลง ชนจนได้ เลี้ยวขวา โอเค อยากจะใช้ทางลัดนะ แต่เราไม่ชำนาญอะไปตามทางดีกว่าเดี๋ยวก็เจอ เอาไง ไปตามทาง โอเค ไป นะ โอ้ บ้าเอ้ย สะพาน จะหักไหมเนี่ย โอเค ไป กดขึ้นฮึบ โอเค กดขึ้น กดขวา โอเค ไป วิ่งต่อไป นี่ไงนิก เอ้ย นิกจะโดนฆ่าแล้วอะ พี่ก้ามโตบึกบืนมาแล้วอะปล่อยนะ บ้าเอ้ย ปล่อย ตะโกน
Hey! Get the fuck off of him!
อย่ายุ่งกับเขานะ นี่มันเพื่อนฉันหยุด
Stop! Stop!
หยุด
I'll shoot!
ไม่งั้นฉันยิง ฮะ ยิงเลย ไป ให้มันรู้ซะบ้าง ถ้าเราไม่ยิง มันก็ไม่ปล่อยเพื่อนเรา โอเค เราต้องใจหนักแน่น เพื่อช่วยเพื่อน ไปเน็ก โอ้เดินไหวไหม โอเคโอเคไปแล้วไป เราต้องไปกันแล้ว กลับไปที่กองไฟกัน ถ้าเราไม่ยิงสวนไปนะคะทุกคนมันก็จะลากเพื่อนเราไปอ่ะ ไม่ได้เรามีปืนเราก็ต้องสู้ ให้ตายข้างนึงเลย ป่าแฮกเกอร์ งี่เง่าจริงๆเลย เจคอบ วิ่งมาแบบตัวเปล่าเร่าเปลือยมาก วิ่งมาด้วยความว่าตื่นตระหนกอ่ะได้ยินเสียงแอบบี้กรีดร้องอ่ะ
Fuck.
เวนเอ้ย
Oh, Jesus.
พระเจ้า โอ้ยเหนื่อย
There's a half-naked girl waiting for you back there, Jacob.
มีสาวรอแกอยู่ที่นั่นเจคอบ
What are you doing? Okay.
โอเค โอเค ไม่น่าทิ้งเอมม่าให้อยู่คนเดียวเลยอ่ะ ว้าว โอ้ โอเค เสียงคำรามมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยชิบเป่งแล้วไง ตัวอะไรจะโผล่มาอีกวะเนี่ย โอ้ยเจคอบ เจคอบผู้กล้ามโต เอายังไงดีวะ เฮ้ยไปเงียบๆแล้วกันอย่าเรียกเลย ไป ไป เค
Hello?
สวัสดี กับดักนายพราน อะไรกันวะเนี่ย เราโดนกับดักนายพรานเป็นบ่วงอ่ะทุกคน แล้วก็ห้อยต่องแต่ง แม่เจ้ากดเอ 1 2 1 2
Shit!
ป้าเอ้ย นิดนึง ได้แล้ว ป้าเอ้ย อุ้ยคนกล้ามโตเมื่อกี้ ที่ไรอันยิงนี่หว่า ไม่ ไม่เอานะโอ้ย อ้อนวอน อ้อนวอนขอชีวิต
Please,
ได้โปรดขอร้อง ปล่อยฉันลงไปโอเคไหมอย่าทำร้ายฉันเลย
Don't hurt me, please.
Peace.
Oh, Jesus Christ, what the fuck are you doing?
ชิบหายแล้วแกจะทำอะไรน่ะ ปีกาโตถือมีดมาถือมีดมาแล้วก็ตัดเชือกจ้ะ โอ้ยนึกว่าจะเอามาแทง โอ้โหมีด่าชาชั่วด้วยนะ เขาอุตส่าห์มึงลงมาแล้วเนี่ย ไปด่าเขาอีกเจคอบ แกจะทำอะไรอะ เงียบๆขว้างดิน ปะ ปะเพื่อวิ่งหนี เหมือนเบี่ยงเบนความสนใจอะทุกคนถ้าไม่ขว้างดินใส่หน้าเราไม่รอด มันต้องเจือนเราแน่เลยอะ หลักการเอาชีวิตรอดนะคะทุกคน
Seems like just a blink and you're back to see me again.
เหมือน ผ่านไป แค่พริบตาเดียวแล้วคุณก็กลับมานะ
So,
เอาละ
then,
ไหนได้ อะไรมาบ้าง
what have we got?
เราได้ไพ่ดวงดาว
It's the star.
โอ้ ดวงดาว โอเค
Stars,
ดวงดาวแพร วๆในยามค่ำคืนแสงที่คอยส่องทาง
stars in the night sky, beacons of light, dreams of hope,
ประกายแห่งความหวังและความมุ่งมั่น
purpose, or a reminder of our insignificance,
หรือความเปราะบางและความสิ้นหวังของเรา
fear of despair, trust in the light of the star.
เชื่อในการนำทางของดวงดาว
With it comes clarity,
และจะค้นพบความจริงที่บางอย่างอาจจะช่วยให้กระจ่างชัดได้
and sometimes truth. Remember,
จำเอาไว้ยังมีอีกมากมาย
there's always more than meets the eye.
ที่ตาเห็น
Would you like me to show you?
อยากให้ฉันแสดงให้ดูไหมล่ะ ไม่สนใจอ่ะ โอเค
No?
ไม่เหรอ โอเค
Okay. If that's what you want.
ถ้านั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการ โอเค
Back to it then.
กลับไปสิ
Back to Hackett's Quarry.
กลับไปที่เมืองแฮกเกอร์นั่น
Back to Hackett's Quarry you go.
กลับไปที่เมืองแฮกเกอร์ของคุณ
Oh, the fun you'll
ความสนุกรอคุณอยู่